ลำแสงขนานความยาวคลื่นเดี่ยว ขนาดความกว้าง L ตกกระทบตั้งฉากกับด้านหนึ่งของแท่งแก้ว สามเหลี่ยมมุมฉากดัชนีหักเหเป็น n ครับดังรูปเมื่อลำแสงหักเหจากแท่งแก้วทางด้านตรงข้ามมุมฉาก ของปริซึมลำแสงจะมี ขนาดความกว้างเท่าใด โอเค ตัวนี้นะครับ เราจะมาวาดภาพกันนะครับ เราจะมีลำแสงขาเข้ามาครับแล้วก็ขาออกไปนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีกันนิดนึงนะครับ เล่นสีกันนิดนึง ขาเข้ามาครับ ปึ๊บ เดี๋ยวจะวาดสวยๆนะฮะ ขาเข้ามาปึ๊บแบบนี้นะครับ แบบนี้ สีเหลืองเหลืองนะครับ จะค่อยๆวาดไปทีละขั้นเลยนะครับ ต่อมาครับ ก็เกิดการหักเหนะครับหักเหให้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ โอเคแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็กำหนดมาครับ ว่าเจ้าตัว นี้ครับเป็นระยะ x นะ ความกว้างนี้เป็นระยะ x ครับก็คือเขาถามว่า x เนี่ยฮะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับตามโจทย์เขาสนใจตรงนี้นะ คราวนี้ครับ แล้วก็กำหนดมุมต่างๆต่อ มาอีกนะครับ ข้างในนะจะให้เป็นสีเหลืองนะครับ โอเคแบบนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า มุมนะถ้าให้มุมตัวนี้เป็นมุมทีตาครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้ที่เห็นก็เป็นมุมทีตาด้วยนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ปึ๊บ สังเกตดูไหมครับว่า นี่ก็เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับ แล้วนี่ก็เป็นมุมฉากนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราวาดมุมแย้งนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านนี้ก็เป็นมุมทีตาเหมือนกันนะครับ เริ่มจะมองเห็นเป็นกังหันไหมครับลักษณะนั้นนะครับ โอเคต่อมาครับ ให้มุมนี้เป็นมุม ทีตา2ครับ ถ้า ด้านนี้เป็นทีตา2นะครับ ด้านประกอบมุมฉากนะครับก็คือ เป็นมุม สักมุมหนึ่งนะครับแต่เราจะไม่เขียนนะครับ สังเกตดูครับว่า ด้านฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นทีตา2เช่นเดียวกัน เริ่มคิดออกไหมครับ ว่า สมมุติว่าถ้าทีตา2นะครับเท่ากับ30เพราะนั้นมุมที่ครูเขียนที่ไม่เขียนเนี่ยนะครับก็เป็น60ใช่ไหมครับเพราะนั้นด้านตรงข้ามกับ60ก็เป็น30เพราะนั้นทีตาถ้าตัวนี้เป็นทีตา2นะ นี่ก็เป็นทีตา2ด้วยนะครับโอเคนะฮะไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันดีกว่านี้นะครับ ถ้าอธิบายมากเกินไปก็กลัวจะงงนะครับ ขอว่าวาด เท่านี้แล้วก็อธิบายเท่านี้แล้วกันนะครับนะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับถ้ายังไม่เข้าใจจะอธิบายรอบที่3ต่อนะครับ <laughs> เพราะนี้ มีน้องๆนะครับอย่างน้องนโมนะครับถามมาว่า ดูมุมแล้วไม่เข้าใจก็ลองอธิบายแบบละเอียดให้ดูนะครับ ถ้ายังมีคนไม่เข้าใจอีกก็จะอธิบายรอบที่3 4 5 6ไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะเข้าใจอย่างชัดเจนสักรอบหนึ่งนะครับโอเคนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับลองวาดด้วยตัวเองนะครับแล้วจะเข้าใจดีที่สุดนะครับ โอเค คราวนี้ ระหว่างที่ครูพูดไปตรงนี้นะครับ ก็ได้วาดภาพออกมาแล้ว โดยที่กำหนดนะครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปก็คือรูป A B C แล้วก็ A D C นะครับ คราวนี้มาดูนะครับจากการหลักการหักเหของแสงนะครับ เราจะได้ว่า ไซน์ทีตา1ส่วนด้วย ไซน์ทีตา2จะเท่ากับ n 2ส่วนด้วย n 1นะครับ ก็คือค่า มุม ตกกระทบครับไซน์ของมุมตกกระทบส่วนด้วยไซน์ของมุมหักเห จะเท่ากับดัชนีหักเหของตัวกลางที่2หารด้วยดัชนีหักเหของตัวกลางที่1ครับ โอเคคราวนี้มาดูกันต่อนะครับ เราจะได้ว่า ไซน์ทีตานะครับส่วนด้วย ไซน์ ทีตาห้อย2นะครับจะเท่ากับ1ส่วนด้วย n นะ แล้ว นี่ครับ อากาศนะครับมีดัชนีหักเหเป็น1นะครับส่วนแก้วที่ว่านะครับ ก็จะมีดัชนีหักเหเป็น n นะครับเขาให้มานะ โอเคนะครับ คราวนี้ เราจึงได้ว่านะย้ายข้างสมการครับว่าเป็น n ไซน์ทีตาจะเท่ากับ ไซน์ ทีตาห้อย2ครับ คราวนี้ก็ให้เป็นสมการที่1นะครับ คราวนี้เรามาพิจารณาครับ สามเหลี่ยม A B C กันนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรนะ คราวนี้เราจะเห็นได้ว่า cos ทีตานะครับจะเท่ากับ L ส่วนด้วย A C นะครับ ให้เป็นสมการที่ 2 สังเกตดูนะครับว่าตัวนี้ฮะ มีความกว้างเป็น L ใช่ไหมครับ เพราะนั้น ตามหลักการตรีโกณนะครับ เพราะนั้นเจ้าตัวนี้ครับ cos ธีตาก็คือชิดฉากนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดู สามเหลี่ยมต่อมาครับ สามเหลี่ยมนี้คือสามเหลี่ยม ADC ครับ เราจะเขียนได้ว่า cos ธีตาห้อย2นะครับ จะเท่ากับ ตัวนี้นะครับ ชิดฉากใช่ไหมครับ ชิดส่วนด้วยฉาก ก็คือ ชิดก็คือ x นะครับ ฉากก็คือ AC นั่นเองเนาะ คราวนี้นะครับ ให้เป็นสมการที่ 3 ครับ หลังจากนั้นครับ ก็เอาสมการที่ 2 ตั้งครับ หารด้วยสมการที่ 3 จะได้ว่า cos ธีตา หารด้วย cos ธีตาห้อย2นะครับ จะเท่ากับ L ส่วนด้วย x ครับ แล้วคราวนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ว่า เพราะฉะนั้น x นะครับ สิ่งที่โจทย์เขาสนใจนะเห็นไหมครับ x จึงเท่ากับ L นะครับ หารด้วย cos ธีตานะครับ แล้ว L นะฮะ คูณกับ cos ธีตา 2 นั่นเองนะครับ แต่ว่าในรูปที่โจทย์เขาสนใจเขาไม่ได้อยู่ตอบอยู่แค่นี้นะครับ พอดีว่าช้อยเนี่ยมันคุณไม่ได้เอายกมานะครับ เพราะว่าเนื้อที่ไม่พอนะครับ เราต้องทำต่อครับ โดยที่จะมีความสัมพันธ์อย่างนี้นะครับว่า จากตรีโกณนะครับ ไซน์กำลังสองธีตานะครับ บวกด้วย cos กำลังสองธีตา จะเท่ากับ 1 ครับ เพราะฉะนั้นครับ cos กำลังสองธีตานะครับ จึงเท่ากับ 1 ลบด้วย ไซน์กำลังสองธีตา หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า cos ธีตาจึงเท่ากับ square root ของ 1 ลบ ไซน์กำลังสองธีตา นะครับ แบบนี้นะ คราวนี้นะครับ เราก็ มาดูครับว่าสิ่งที่โจทย์เขา เขียนมานะครับ คือตัวนี้ครับ cos ธีตาห้อย2เพราะนั้น เราก็ห้อย2เข้าไปนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่า ไซน์ธีตาห้อย2ครับ จะเท่ากับ n ไซน์ธีตานะครับ เพราะฉะนั้น cos ธีตาห้อย2ครับ จะเท่ากับ square root ของ 1 ลบ n กำลังสอง ไซน์กำลังสองธีตาครับ ให้เป็นสมการที่ 4 ครับ แล้วเราจะเขียนได้ว่า x ครับจะเท่ากับ L ครับ หารด้วย cos theta ครับ แล้วก็เปลี่ยน cos theta ให้ 2 กลายมาเป็น square root 1ลบ n กำลัง2 sin กำลัง2 theta เสร็จแล้วนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่ายาวนะครับ หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องของการวาดภาพซะมากกว่าครับ ส่วนเรื่องการคิดเลขเนี่ยใครๆก็คิดได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านตรีโกณครับ แต่ตรีโกณมิติอย่างตัวนี้นะครับไซน์กำลังสองทีตาบวกคอสกำลังสองทีตาเท่ากับ1นะครับ ตัวนี้เป็นความรู้พื้นๆนะครับ ถือว่าเราต้องรู้มาตั้งแต่อยู่ม.ต้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ